หมายเราจะเรียกให้เขามาในช่องอีกช่องนหนึ่งการใช้อาวุธปืนนะครับนะครับการตรวจให้อยู่ในลักษณะแบบนี้มันอยู่ในลักษณะท่าพร้อมใช้ อนุญาตดัดเครื่องคอนุญาตตรวจค้นเลยค่ะตตวคนครับตั้งด่านชรบอค่ะบ้านบ้านผมอยู่เนี่ยีดับเครื่องลงจากรถได้ค่ะบ้านผมอยู่ข้างน้นนี้จะาบ้านเดี๋ยวกับจเย็นครับจะเย็นค่ะจเย็นค่ะขอตรวจรถเลยค่ะปวดขี้กไม่ด้เร่ไรดีเรามาขี่ข้างทางเดี๋ยวเรามาขี่ข้างทางค่ะชุดพี่เปนไทยนะบ้ปืนชื่อปืนเนี่ยเบาเบาเบาอยู่นเาเ่าเบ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 า ทาี <Cornell>. ่กภาวที่ไม่หอมไม่หอมอย่างไรอะไรเพราะอะไรถ้ารันมาเข้าไหนเข้ารถเอาความเป็นจริงเลยนะพอรันมาปั้งเข้ารถ อาจจะมีแถมให้มาคนนี้คนนี้คนนี้ตายเลยครับเิ่มตีชออกไม่ใจขาดีกว่าเขาต้ออกแล้วมันม้วเลออยางเดยวราผมดันเ่ลวนเาาเนี้ยนาทมเจอยาางาไหนยาวเลยยาออกระวังังยามาเลยครับยาวไปงยาก็งาออกงาออกเยงา ยิงมาระเบิดมานะครับประปลายประปลายนี่แปลว่าค่าศึกเริ่มเห็นเราแล้วนะครับพระทัพเปินยืนเป็นแถวนะครับเปินไม่จี้เข้าหากันไม่ปลอมนะครับมีจริงบุกตีปลอมเทได้แล้วนะครับ มาเอินมาเราอยู่ตรงที่โน่งนะครับแถวแรกขวามเือผม,อมงงอติ่งเข้าไปลงตกันเร็วเราต้องขหาไปตีกระบังตีกระบ,บงังอันนี้กระบัง เอาทำไรอันนี้เซลฟี yani> ่ส่งไปที่บ้านใช่ไหมเอรไจไะ้เไ็นครังค่อยม้ยดูดไปข้ามไปขรัมไปหาแม่ทัพพักสองครับขลาดกันแล้วครับ ได้ยินไหมนะครับเราจะโจมตีแล้วเราต้องตะโกนเคลื่อนที่ไปข้างหน้าตะโกนเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเอามาไอ้ไม่ยินดีมากไปแถวไปแถวไปคล่องมาเลยครับมาเลยสวยงามสวยงามเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เป็นการิเริ่มของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านพิริยะฉันทธิรกนะครับที่ท่านเร็งเห็นว่าชุอรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเนี่ยซึ่งจริงๆก็เป็นองค์กรเป็นหน่วยงานเป็นมวลชนของกรมการปกครองที่มีมานานละซึ่งจริงๆก็มีประสิทธิภาพมากเพราะว่าอยู่ใกล้ชิดกับประชาชนอยู่ใกล้ชิดกับชาวบ้านนะครับท่านมองว่าในเรื่องราวของการป้องกันและแก้ไขาปัญหายาเสพติดเนี่ย ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าคนในหมู่บ้านนะครับซึ่งการที่จะมีหน่หนวยงานหรือองค์กรในองค์กรหนึ่งเนี่ยก็ควรจะเป็นองค์กรที่ใกล้ชิดกับหมู่บ้านที่สุดนะครับหนึ่งในนั้นก็คือชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านจึงเป็นที่มาที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านพิริยะชัตราท,ทิโลกเร็งเห็นว่าควรจะมีการฝึกจัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านทั้ง10อำเภอ